สวัสดีครับพบกับช่อง BanBan OnTour นะครับมาอัปเดตราคาข้าวเปลือกประจำวันพุธที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับราคาข้าวเปลือกปรับต่อเนื่องจากวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับวันนี้นะครับปรับเพิ่มขึ้นอีกแล้วนะครับพี่น้องครับก็ก่อนที่จะไปดูราคาข้าวเปลือกนะครับพาณิชย์จับตาราคาซื้อขายข้าวเปลือกอย่างใกล้ชิดครับพี่น้องครับป้องกันฉวยโอกาสกดราคารับซื้อช่วงน้ำท่วมนะครับปัจจุบันนี้ครับพี่น้องครับอยู่ในห้วงเวลาที่เกษตรกรนะพี่น้องชาวนาของเราครับเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวเปลือกที่กำลังออกสู่ตลาด นะครับก็ พาณิชย์นะครับตรวจเฉพาะกิจครับกรมการค้าภายในนะครับ ก็ร่วมกับเจ้าที่สำนักงานพาณิชย์จังหวัดนะครับและในตรวจชั่งตวงวัดครับตรวจสอบผู้ประกอบการโรงสีและท่าข้าวในพื้นที่เพาะปลูกที่สำคัญโดยเฉพาะภาคเหนือครับพี่น้องครับตอนล่างซึ่งเป็นทางน้ำผ่านและภาคกลางซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำนะครับอาทิเช่นจังหวัดกำแพงเพชรนะครับพิษณุโลกพิจิตรนครสวรรค์อ่างทองพระนครศรีอยุธยาลพบุรีเพื่อดูแลไม่ให้มีการกดราคารับซื้อมีการหักลดน้ำหนักความชื้นและสิ่งเจือปนตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดนะครับโดยมีการแสดงราคารับซื้ออย่างชัดเจนครับเปิดเผย ไม่คิดค่าชั่งน้ำหนักข้าวเปลือกที่รับซื้อนะครับพี่น้องครับรวมทั้งใช้เครื่องชั่งและเครื่องวัดความชื้นที่ผ่านการรับรองถูกต้องตามกฎหมายครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ราคาข้าวเปลือกปรับลดตามคุณภาพความชื้นนะครับจากที่เกษตรกรนะครับเร่งเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนกำหนดบางพื้นที่ระหว่างเก็บเกี่ยวก็มีฝนตกมานะครับทำให้ข้าวมีความชื้นนะครับเวลาไปขายก็ถูกหักความชื้นนะครับ กรมการค้าภายในนะครับขอเตือนให้ผู้ประกอบการรับซื้อข้าวเปลือกปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับพี่น้องครับหากพบว่า มีการกดราคารับซื้อต้องระวังโทษสูงสุดจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับกรณีไม่แสดงราคารับซื้อตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขการรับซื้อหรือมีการคิดค่าชั่งน้ำหนักข้าวเปลือกที่รับซื้อต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินห้าปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสน บาทเป็นไปได้อยากให้ พาณิชย์นะครับร่วมกับกรมการค้าภายในนะครับตรวจการรับซื้อนะครับโรงสีสถานที่รับซื้อทุกจังหวัดครับเพื่อที่ให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับเพื่อที่จะพี่น้องเกษตรกรขายข้าวแล้วได้ราคาและก็ได้มาตรฐานตามที่กำหนดไว้ครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกนะครับตามที่สมาคมโรงสีข้าวไทยครับกำหนดราคานะครับข้าวเปลือกประจำวันนะครับวันนี้นะครับราคาข้าวเปลือกเจ้านะครับปรับขึ้นสิบเอ็ดจังหวัดนะครับมีกรุงเทพมหานครนะครับกาญจนบุรีนนทบุรีนครปฐมนะครับเพชรบุรีลพบุรีสิงห์บุรีสุพรรณบุรีอยุธยาราชบุรีกำแพงเพชรแล้วก็อุตรดิตถ์และวันนี้นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ปรับลดลงครับราคาข้าวเปลือกเจ้าความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับช่วงในการรับซื้อนะครับ เก้าพันสองร้อย บาทถึง หมื่นสองร้อย บาทต่อตันครับดูราคาข้าวเปลือกความชื้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับรายจังหวัดนะครับกรุงเทพมหานครครับรับซื้อตันละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดกาญจนบุรีรับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดฉะเชิงเทรารับซื้อตันละ แปดพัน ถึง แปดพันสี่ร้อย บาทต่อตันจังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ แปดพันหกร้อย บาทถึง เก้าพัน บาทต่อตันจังหวัดนครนายกรับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดนนทบุรีรับซื้อตันละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดนครปฐมรับซื้อตันละ แปดพันสามร้อย บาทถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดปทุมธานีรับซื้อตันละ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทถึง แปดพันสามร้อย บาทต่อตันจังหวัดเพชรบุรีรับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดลพบุรีรับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดสิงห์บุรีรับซื้อตันละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดสุพรรณบุรีรับซื้อตันละ แปดพันสี่ร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตันจังหวัดอยุธยารับซื้อตันละ แปดพันสี่ร้อย บาทถึง แปดพันแปดร้อย บาทต่อตันจังหวัดราชบุรีรับซื้อตันละ แปดพันสามร้อย บาทถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดกำแพงเพชรรับซื้อตันละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดพิจิตรรับซื้อตันละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดนครสวรรค์รับซื้อตันละ แปดพันสองร้อย บาทถึง แปดพันหกร้อย บาทต่อตันจังหวัดพิษณุโลกรับซื้อตันละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดเพชรบูรณ์รับซื้อตันละ แปดพันหนึ่งร้อย บาทถึง แปดพันห้าร้อย บาทต่อตันครับวันนี้จังหวัดเพชรบูรณ์ปรับลดลงครับจังหวัดอุตรดิตถ์รับซื้อตันละ แปดพันสามร้อย บาทถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันจังหวัดนครศรีธรรมราชรับซื้อตันละ แปดพันสามร้อย บาทถึง แปดพันเจ็ดร้อย บาทต่อตันครับมาดูราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับวันนี้ยังราคายังคงที่ครับยังไม่มีการปรับนะครับความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจังหวัดบุรีรัมย์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตันจังหวัดนครราชสีมารับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดร้อยเอ็ดรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาทต่อตันจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย บาทต่อตันจังหวัดยโสธรรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันจังหวัดอุดรธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดอุบลราชธานีรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันจังหวัดศรีสะเกษรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันจังหวัดสุรินทร์รับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อตันราคาข้าวเปลือกหอมมะลินะครับ แจ้งนะครับการรับซื้อนะครับแต่ละโรงสีแต่ละสถานที่รับซื้อไม่เท่ากันนะครับคือการรับซื้อนะครับรับซื้อตามราคาก็จริงครับแต่ถ้าคุณภาพข้าวต้นเราไม่ได้นะครับราคาก็จะลดตามคุณภาพของข้าวด้วยครับเวลาโรงสีเขาเจาะข้าวเรานะครับแล้วขึ้นตาชั่งเสร็จแล้วเจาะข้าวเรามาตรวจมาบดนะครับการกำหนดคุณภาพข้าวต้นในการรับซื้อนะครับบางจังหวัดบางพื้นที่นะครับรับซื้อนะครับก็จะกำหนดสามสิบห้ากรัมนะครับบางจังหวัดนะครับก็สี่สิบสองกรัมนะครับอย่างที่จังหวัดสุรินทร์ที่ผมอยู่เลยครับผมไม่ขายจริงๆครับผมไม่ได้โม้นะครับอันนี้ข้อมูลจริงๆครับกำหนดที่สี่สิบสองกรัมนะครับคุณภาพข้าวต้นผมไม่ได้ครับได้ที่สามสิบห้ากรัมนะครับจากการ ซื้อนะครับของโรงสีเนี่ยราคาผมก็ลดลงนะครับจากป้ายครับก็อย่างเช่นยกตัวอย่างถ้ารับซื้อกิโลกรัมละสิบเจ็ดบาทนะครับราคาคุณภาพข้าวต้นเราไม่ได้นะครับได้แค่สามสิบห้ากรัมเนี่ยนะครับเราก็ได้เหลือแค่สิบหกบาทแปดสิบสตางค์ครับพี่น้องครับ ครับก็มาดูราคาข้าวเปลือกของปทุมนะครับความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับวันนี้นะครับ ปรับลดลงหนึ่งจังหวัดครับกรุงเทพมหานครรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทต่อตันจังหวัดชัยนาทรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อย บาทต่อตันจังหวัดสิงห์บุรีปรับลดครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทต่อตัน ก็มาดูราคาข้าวเปลือกเหนียวกันต่อครับกขหกครับข้าวเปลือกเหนียวช่วงนี้นะครับราคาดีครับพี่น้องครับความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจังหวัดขอนแก่นรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อตันจังหวัดอุดรธานีนะครับปรับขึ้นครับวันนี้นะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทต่อตัน รายการสุดท้ายนะครับราคาข้าวเปลือกเหนียวนะครับความชื้นที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเชียงใหม่สันปะตองใหม่ครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทต่อตันจังหวัดอุดรธานีใหม่คละนะครับรับซื้อตันละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อตัน ครับวันนี้นะครับข้อมูลราคาข้าวเปลือกนะครับต้องขอขอบคุณสมาคมโรงสีข้าวไทยนะครับที่มีข้อมูลดีๆนะครับให้พี่น้องเกษตรกรนะครับได้รับทราบถึงราคาข้าวเปลือกประจำวันครับผมขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านทั่วประเทศไทยนะครับสู้ๆไปด้วยกันครับพี่น้องครับรับชมคลิปนี้แล้วฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BanBan OnTour ด้วยครับสำหรับนี้สวัสดีครับ